ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมสร้างมหากุศลบุญใหญ่ร่วมทำบุญสร้างหลังคาอุโบสถจตุรมุขศิลปะล้านนาณวัดคีรีนครลัวะพระเจ้าเหล็กไหลบ้านผาแตกตำบลท่าข้าวเปลือกอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายจำนวน หนึ่งพัน กองบุญกองบุญละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะได้รับพระสิงห์หนึ่งเหล็กไหลองค์เล็กหนึ่งองค์หรือสามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี เก้า สอง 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 หนึ่ง สาม เก้า สอง หนึ่ง ห้า ชื่อบัญชีพระบุญปันจินดาธรรมหรือติดต่อสอบถามร่วมทำบุญโทร ศูนย์ แปด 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ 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 ครูบาบุญปันชยานันโทเจ้าอาวาสวัดคีรีนครลัวะหรือที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ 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 อานิสงส์การร่วมทำบุญสร้างหลังคาอุโบสถส่งผลให้สามารถทำงานที่ใหญ่โตได้สำเร็จโดยง่ายไม่มีอุปสรรคมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมีอำนาจบารมีบริวารที่ดีมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขไม่ร้อนกายร้อนใจเหมือนดั่งหลังคาที่คอยคุ้มแดดคุ้มฝนให้แก่ผู้คนที่มาปฏิบัติธรรมไม่มีคนคิดปองร้ายจะไม่ขาดแคลนปัจจัยสี่เกิดชาติไหนมีแต่คนนับหน้าถือตาตราบนานเท่านานจะทำให้ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตเป็นผู้มีสมาธิสติสัมปชัญญะปัญญาที่ดีเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทองย่อมได้ไปเกิดในกำเนิดที่ดีมีความสะดวกสบายที่เรียกว่าสุคติโลกสวรรค์อันเพียบพร้อมด้วยสิ่งที่ประเสริฐที่พึงพอใจอันเป็นฝ่ายโลกียสมบัติและจะได้บรรลุคุณธรรมต่างๆอาทิฌานอภิญญาอริยมรรคอริยผลและกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานเป็นที่สุด